จ๋ามีเฮียเล็กซอกกราวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีใครอีก พี่ทิพย์พาพรนะคะเนาะแล้วก็มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือ2 MC 999ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี ปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดพี่ MC 99 บริการให้พี่ได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญ ติดต่อต่ายสอบถามต่ายเรื่องรถยนต์มือ 2 ได้ที่เบอร์โทร 094-556-1036 เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้สักนิดนะครับพี่ต่ายจะขอขอบพระคุณอย่างสูง เข้าเรื่องรถกันเลยดีกว่า ปีใหม่ 2022 ไมล์น้อย 12,000 โล กับ Isuzu เกียร์ธรรมดา D-Max ตัวสเปค cab ตัวเตี้ยนะครับ ตัวเดิมโรงงานพิเศษคือแม็กยางมาเรียบร้อยแล้วมาสวยมาเท่แล้ว เพราะฉะนั้น 2022 ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ต่ายเปิดราคาจำหน่ายเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นเองพี่ 459,000 บาทกับปี 2022 12,000 โล ใช้เงิน 9 บาทออกรถจะเรทผ่อนอยู่ที่ 8,800 บาทเท่านั้นพี่ แต่ที่สำคัญซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ MC 999ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีนะครับ หรือสะดวกติดต่อสอบถามต่ายโดยตรงก็ที่เบอร์โทร 094-556-1036 เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน ปีใหม่ไมล์น้อยซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ